เรามาดูงานเช้านี้กันนะครับ 9:30 ประมาณนี้ประมาณ 9:30 นะครับผม เริ่มตั้งแต่คันแรกเลยนะครับคันนี้ เปลี่ยน แป๊บน้ำข้างเครื่องนะครับ ก็รออะไหล่อยู่นะครับ จะเป็นเส้นนี้ จุดนี้นะครับเปลี่ยนแป๊บน้ำข้างเครื่องนะครับ ก็ด้วยอายุอานามนะครับ กำหนดถึงเวลาบวกกับลูกค้าไม่ได้ใช้น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ในการดูแลหม้อน้ำนะครับ คันที่สองคันนี้นะครับ คันนี้เปลี่ยนปั๊มคลัตช์บน นะครับตัวนี้ นะครับ เรามาดูช่างกันนะครับ หัวหน้าช่างกำลังรื้ออยู่ นี่หัวหน้าช่างกำลังมุดเลยครับเปลี่ยนปั๊มคลัตช์บนนะ <laughs> อันนี้คันที่สามเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้ กำลังออกใบจ็อบอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่รู้ รายละเอียดนะครับทำอะไร ส่วนคันไททันพัดนี้ก็ มาถอดกันโคลงออกนะครับลูกค้า จะเปลี่ยนกันโคลงใหม่นะครับ รถตู้คันนี้เปลี่ยนลูกปืน ล้อนะครับ ลูกค้านั่งดูอยู่นะครับ นั่งเฝ้าได้ครับดูผลงานดูการทำงานของช่างเราครับ คันนี้ เปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางคู่หน้า เปลี่ยนยางคู่หน้าครับผม เรามาดูกันอันนี้ซูแม็กครับ195 55 นะครับ คันนี้ วีโก้ ถ่ายน้ำมันเครื่องครับผม งานเช้านี้นะครับเต็มทุกช่องซ่อมนะครับ เต็มทุกช่องซ่อม ก็เรา ทีมช่างเราพร้อมครับ อะไหล่ครบครับลูกค้า เข้ามาได้เลยนะครับ Inter Motor ครับผม